สวัสดีครับสายมูทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเล่าประสบการณ์ สู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องความอัศจรรย์ของสิ่งลี้ลับ ที่น่ากลัวนิดนึงอาจจะไม่ได้ดูน่ารักนะครับ แต่นั่นก็หมายถึงแต่เขาใจดีนะเขาจะเป็นอะไรที่แบบ กินถ่านแดงๆ แล้วก็ขี้ออกมาเป็นทอง นะครับ อย่างนี้นะฮะ เพราะนั้นก็คืออันนี้ก็คือ นะฮะน่าจะพอรู้เนาะทางเหนือล้านนาเนี่ยจะมีการบูชาเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือแมงสี่หูห้าตานะครับ ก็มี5ตา มีสี่หู มีแขนหลายแขนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวดำมีขนเหมือนลิงอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นความมีเขี้ยวฟันอาจจะดูน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ แต่เขาใจดีนะเขาใจดีแล้วก็ขี้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าต้นเรื่องที่มีโอกาส เจอแมงสี่หูห้าตาเนี่ย ยังไง จริงๆเนี่ยในล้านนาในภาคเหนือเนี่ยแมงสี่หูห้าตาจะมีอยู่หลายๆหลายๆที่หลายๆแหล่งนะครับ หลายปวกวังของเขาเนี่ยก็จะมีหลายแห่งหลายที่ที่เขามีอยู่นะครับ แต่ที่ที่อาจารย์ได้เจอกันอาจจะด้วยวาระบุญสัมพันธ์กันเนาะเลยได้มีโอกาสได้ไปเจอกับแมงสี่หูห้าตานะครับ ที่นั่นก็คือ จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนนะครับ แล้วก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ที่มีความ ประวัติมายาวนานนะฮะก็คือวัดพระธาตุผาเงา นะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ ก็เกือบ10 ปีที่แล้วนะครับไม่ต่ำกว่า7 ปี นะครับ อาจารย์ก็มีโอกาสได้พาคณะเฒ่าแก่ศรัทธาสายบุญกัลยาณมิตรพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ นะครับ นักธุรกิจ กลับไปสร้างบุญบารมีอย่างทิศทางที่เราเคยทำเคยสร้างมาไว้มากแล้วในอดีตนะครับ ก็กลับไปต่อบารมีกันอีก คือที่วัดพระธาตุผาเงานะครับ จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนนั่นเองนะครับ ก็ได้ไปขอ เมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงาในขณะนั้นก็คือท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็หลวงพ่อท่านก็เมตตาอนุญาต ก็เลยได้รวมตัวกันในการรวบรวมศรัทธาปัจจัย ร่วมสร้างพระจักรพรรดินะครับ ตามกำลังวันทั้ง 7 วัน นะครับกำลังวันทั้ง 7 วัน อยู่ด้านข้างบริเวณองค์วิหารพระธาตุผาเงา ก็จะไปเห็นนะใครที่ไปวัดพระธาตุผาเงาจะเห็นองค์พระจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ทั้งหมดตามกำลังวันทั้ง 7 วันนะครับ ยืนนะครับประทานพร นะฮะอยู่ด้านข้างวิหารหลวงพ่อผาเงา นั่นแหละก็คือที่อาจารย์พาคณะไปสร้างเอาไว้ ในขณะที่เราทำการจัดสร้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ได้ทำพิธีบวงสรวง นะฮะทำพิธีบวงสรวงถวายสักการะบูชาองค์พระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ในการถวายพระครั้งนั้นสำเร็จแล้ว เพราะนั้นการไปหลายครั้งเนี่ยบุญกุศลที่เกิดขึ้นเราก็ได้อุทิศส่วนกุศลไปยัง แมงสี่หูห้าตานะครับที่มีกระแส มาปฏิสัมพันธ์กันมาตั้งแต่นั้นเลยนะครับมาตั้งแต่นั้นเลย ทีนี้พอหลังจากที่มีการเดินทางกลับไปเรื่อยๆ นะครับกลับไปเรื่อยยังอำเภอเชียงแสน นะครับสายลำน้ำโขงน้ำโขงแรกเข้าสู่ประเทศไทยสามเหลี่ยมทองคำเพราะนั้นอาจารย์จะไปพาคณะทัวร์กลับไปไหว้กลับไปมูหรือกลับไปขอบคุณหรือกลับไป เยี่ยมเยียนในยังอำเภอเชียงแสนเนี่ยบ่อยมากนะครับมันเป็นความคุ้นชินนะเป็นความชอบที่เรากลับไปอย่างตรงนั้นเพราะเรากลับไปทางภาคเหนือที่ไรอ่ะเราก็จะกลับมาแล้วก็จะมีโชคลาภมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะมันอาจจะได้เป็นแหล่งบุญที่เราเคยไปทำไปสร้างเอาไว้ในอดีตชาติมานานหลายภพหลายชาตินะครับมันก็เกี่ยวโยงกับพญานาคด้วยเกี่ยวโยงกับวัดวาอารามโบราณสถานที่นั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลับไปบ่อยมากนะฮะไปที่นั่นแล้วพอไปแล้วเรากลับมาแล้วก็จะมักจะมีโชคลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับนั่นเองฉะนั้นเมื่อเรากลับไปเนี่ยมันก็จะมีกระแสของแมงสิวห้าตาที่เรารู้การกลับมาของเรานะครับเพราะนั้นอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟัง ในต่อเนื่องนี้ว่านะครับตอนที่ไปประมาณสัก น่าจะประมาณ4 ปีที่แล้วมั้งนะฮะช่วงประมาณนั้นแหละโดยประมาณนะครับอาจารย์ก็กลับไปพาคณะไปไหว้ปู่ที่ สามเหลี่ยมทองคำที่ทางเชียงแสนเชียงรายเลยแหละนะโซนนั้นแล้วเราก็ไปพักนะครับแล้วเราก็ไปพักที่โรงแรมที่ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะฮะเนื่องจากทีมงานได้จัดจองอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลางคืนเนี่ย นะเราก็ พักผ่อน ตอนกลางคืนตกดึกเที่ยงคืนมาเนี่ยเขาก็มาหาละเขาตามนะครับด้วยที่ว่าเรายังไม่ได้แวะว่ายังวัดพระธาตุผาเงา เรายังไม่ได้เข้าไปกราบสักการะซึ่งเรามีโปรแกรมที่จะไปตามเส้นทางอื่นก่อนนะครับถึงสุดท้ายเราถึงจะเข้าวัดพระธาตุผาเงาเขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาอยากให้เราแวะหาเขาก่อนทำไมเธอผ่านไปนะครับทำไมเธอผ่านทำไมไม่ผ่านไปไม่แวะหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาตามยิกยิกยิกเลยตั้งแต่กลางคืนนะฮะนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเลยว่ากระแสเขามาเฝ้าแล้วก็มาบอกว่า ให้กลับไปที่วัด นะครับไปพบเขาหน่อย นะฮะไปเยี่ยมเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแมงสิวห้าตา นะฮะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเช้าขึ้นมาก็เลยเล่าให้ทีมงานฟังเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปที่อีกวัดหนึ่งก็คือตรงเวียงโยนกนะครับเพื่อไปพบหลวงพี่ก่อนนะครับไปกราบหลวงพ่อก่อน นะฮะซึ่งเป็นสายปฏิบัตินะครับสายกรรมฐานก็ไปกราบสักการะทั้งนั้นจะคุยกันอยู่นานเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนานไม่ยอมออกจากวัดสักทีนะครับไม่ยอมไปสักทีเขาก็ตามเราอีกนะครับเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปแล้วไปแล้วก็เลยรีบออกจากวัดแล้วก็รีบเดินทางเข้าไปที่วัดพระธาตุผาเงานะครับก็เลยบอกทีมงานนะครับก็รีบไปเขามาตามบ่อยแล้วยิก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 เลยนะครับเราก็เลยเดินทางเข้าไปที่วัดพระธาตุผาเงานะครับพอไปถึงวัดพระธาตุผาเงาก็เลยไปจุดธูปสักการะนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ขอบารมีขอแมงสิวห้าตาเนี่ยและบริวารทั้งหมดเนี่ยช่วยบันดาลประทานโชคลาภนะฮะให้ดวงเฮงดวงปังให้กับเราด้วยนะครับนั่นก็คือการกลับไปไหว้มูขอพรเพราะฉะนั้นแมงสิวห้าตาจะ เรื่องโชคลาภเนี่ย จะเด่นเลยล่ะใครที่ต้องการโชคลาภสายมูที่ต้องการโชคลาภเฮงเฮงปังปังโชคลาภลอยนะครับให้ขอบารมีกับแมงสี่หูห้าตานะครับเพราะนี้เวลาการขอเวลาขอบคุณเขาอ่ะขอบคุณยังไงอาจารย์ก็จะ มีทางวัดทางเหนือนะครับที่มีโอกาสได้บูชาแมงสี่หูห้าตาอาจารย์ก็จะโอนเงินแล้วก็ขอให้พระอาจารย์เนี่ยทำการ เผาธูปจุด เผาถ่านแดงๆเนี่ยให้เป็นอาหารให้กับแมงสี่หูห้าตาเพราะว่าเขาจะกินถ่านแดงๆแล้วก็จะถ่ายออกมาเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยครับให้โชคให้ลาภเป็นการขอบคุณว่าเนี่ยได้แล้วนะได้สำเร็จแล้วก็ขอให้ได้โชคลาภมาแล้วนะได้อะไรตามที่ปรารถนาจะมากน้อยเท่าไหร่เมื่อได้แล้วก็คือก็ขอบคุณเขานะครับก็พระอาจารย์ก็จะนำถ่านนะไปจุดเผาในเตาให้กับแมงสี่หูห้าตาตามรายชื่อของเจ้าภาพนะครับที่ได้ทำบุญไปนะครับที่ได้จะถวายแมงสี่หูห้าตาเพราะฉะนั้นในล้านนาเนี่ยทางภาคเหนือจะมีวังเขาเรียกว่ามีลังมีถิ่นพำนักของแมงสี่หูห้าตาอยู่หลายที่นะครับอยู่หลายที่หลายแหล่งนะครับแต่แหล่งที่มีบุญสัมพันธ์แล้วก็ สัมพันธ์กันเลยปฏิสัมพันธ์กันเลยตลอดเนี่ยก็คือวัดพระธาตุผาเงาที่อาจารย์ไปเพราะว่าวัดพระธาตุผาเงาเนี่ยมีเรื่องราวประวัติการยาวนานมาเรื่องราวเหล่านั้นและอาจารย์ก็ไปบ่อยอาจจะด้วยสร้างบารมีตรงนั้นมาเรื่อยๆนะครับจึงประสบผลกับเรื่องของการมีวาระสัมพันธ์ต่อกันกระแสมันเลยตอบโจทย์กันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแมงสี่หูห้าตานี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พระอินทร์สร้างนะครับแล้วก็มาช่วยเหลือคนที่ต้องการโชคลาภและมูขอพรเสริมดวงเฮงในเรื่องโชคลาภลอยโชคลาภฟลุกโชคลาภต่างๆการเงินการงานอย่างนี้ครับโดยเฉพาะโชคลาภทางการเงิน นะครับเพราะว่าเขาจะกินถ่านแดงๆแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นทองอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็คือเรื่องเล่าอีกแบบหนึ่งของแมงสี่หูห้าตานะครับถ้าท่านไหนมีโอกาสไป บูชาขอพรก็ลองดูนะครับเผื่อว่าเราจะมีบุญสัมพันธ์มีดวงสมพงษ์กับแมงสี่หูห้าตาแล้วได้เกิดวาทะเมตตาต่อกันแล้วดวงเปิดรับเงินรับทรัพย์โชคลาภลอยโชคลาภฟลุกโชคลาภการเงินเฮงๆปังๆร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันขึ้นมาก็ไม่แน่นะครับเพราะนั้น ท่านไหนที่สนใจพาไปมูทางภาคเหนือแล้วก็ไปขอพรแมงสี่หูห้าตาหรือไปขอพรอื่นๆก็สามารถทักมาชวนได้ทักมาให้อาจารย์นำพาได้หรือ ท่านมีโอกาสผ่านไปก็ลองแวะไปดูนะครับแต่อย่าลืมว่าขอพรได้สำเร็จสมปรารถนา แล้วอย่าลืมกลับไปขอบคุณเขาด้วยนะครับจะไม่ติดค้างกันเมื่อเขาอุตส่าห์เอาบุญเอาบารมีเอาพลังเอาอิทธิฤทธิ์ของเขาอ่ะมาช่วยเหลือเรามาเสริมเรามา นำพาเราแล้วนะครับให้สมหวังเราจะต้องตอบแทนกับเขานะฮะต้องกลับขอบคุณมันจะได้มากได้น้อยได้เท่าไหร่ก็ตามเราก็ต้องตอบแทนกลับคืนขอบคุณเขากลับคืนไปจะได้ไม่ติดค้างต่อกันนะครับนั่นเองนั่นก็คือเรื่องราวของการมูทางภาคเหนือก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์การมูการขอพรสัมผัสกระแสญาณบารมีนะครับดวงจิตกระแสจิตกระแสทิพย์ของเกี่ยวกับโลกอีกมิติหนึ่งลี้ลับนั่นคือเรื่องของแมงสี่หูห้าตานะครับเป็นสัตว์พาห สัตว์นะฮะสัตว์เทวดาที่นำพาโชคลาภบันดาลโชคฟลุกๆนะฮะโชคลาภลอยต่างๆให้เราได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นท่านมีโอกาสไปก็อย่าลืมไปซื้อถ่าน นะเผาถ่านจุดถ่านแดงๆถวายให้กับแมงสู่ห้าตาและขอโชคลาภเปิดให้ดวงท่านมีโชคลาภฟลุกๆโชคลาภลอยสมหวังสมปรารถนานะครับต่อไปนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับฟังนะครับขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามา ร่วมในการมูด้วยกันนะครับขอให้การมูทุกครั้งของท่านสมหวังดั่งใจปรารถนาเฮงๆปังๆนะครับในครั้งนี้ก็คลิปนี้ก็เล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ